ตอนที่ สิบเก้า ใครคืออันดับหนึ่ง ภูเขาด้านหลังสถาบันเอินเป็นสถานที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ลินเล่นั่งขัดสมาธิอยู่ริมธารน้ำ ฟังเสียงน้ำไหลริน เข้าสู่สภาวะเป็นสมาธิตามปกติ และแก่นธาตุดินและแก่นธาตุลมที่อยู่ใกล้เริ่มโชนแสงทันที ทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีราวๆสิบเมตร รอบตัวลินเล่กระจ่างและเห็นได้ชัด แก่นธาตุดินและลมเข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านแขนขา ขณะที่เลือดเนื้อกระดูกและอวัยวะภายในทั้งหมด เริ่มดูดซับแก่นธาตุทั้งหมดช้าๆ ถึงจะช้าแต่มั่นคงความแข็งแกร่งของร่างกายเขายังคงพัฒนาต่อเนื่อง ยิ่งไปกว่านั้นแก่นธาตุดินและธาตุลมจำนวนมหาศาล หลังจากกลั่นบริสุทธิ์แล้ว ก็ถูกเก็บกักไว้ในจุดตันเถียนกลางอกของเขา เสียงน้ำไหลรินยังคงได้ยินอย่างต่อเนื่อง ใกล้ๆตัวเขาเป็นหนูเงาบีบีกำลัง กินเป็ดป่า ความสงบสุขราวกับภาพวาดเหมือนกับว่ามันหลุดออกมา แต่ขณะที่กำลังสงบสุขอยู่ที่นี่ สถาบันเอิญกลับมีงานครึกครื้นรื่นเริง นักเรียนหลายพันและนักเวทจำนวนพอๆกัน แม้กระทั่งคนสำคัญมากมายจากโลกภายนอกล้วนอยู่ในสถาบันเอิญทั้งหมด เพื่อมาชมดูการต่อสู้มากมายหลากหลาย งานแข่งขันประจำปีนั่นเอง นักเรียนสถาบันเอิญทุกคนมีพรสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ การต่อสู้ในแต่ละครั้ง แต่ละคนนั้นช่างน่าทึ่ง ในบรรดานักเรียนระดับหนึ่ง บอลดินสายฟ้าและดาบสายลมถูกระดมใช้ แต่การต่อสู้ของนักเรียนระดับสามและระดับสี่น่าทึ่งจริงๆ เวทสนับสนุนต่างๆ และเวทที่มีผลต่อพื้นที่ถูกนำมาใช้ คาถาอย่างคาถาหินแตก ตอนนี้ใช้กันเป็นสิบสิบจนถึงร้อยหินก้อนใหญ่ กระแทกใส่ศีรษะคู่ต่อสู้ สายฟ้าฟาดลงมาไม่หยุดยั้ง และนักเรียนระดับห้าและระดับหกล่ะ นั่นน่ากลัวกว่าอะไรทั้งหมด เวทที่น่าทึ่งทั้งหมดส่องประกายวูบวาบอย่างต่อเนื่อง สลับกับเสียงระเบิดที่ดังไม่หยุดหย่อน นักเรียนที่ชมอยู่ต่างก็ร้องฮือฮาไม่มีหยุด ขณะที่ระดับพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนในสถาบันเกือบทั้งหมดรวมกันอยู่ที่นี่ การแข่งขันประจำปีผ่านไปได้เดือนเศษ ซึ่งตามปกติจะเป็นเดือนที่วุ่นวายที่สุด อึกทึกที่สุดในแต่ละปีของสถาบันเอิญ ระหว่างช่วงที่วุ่นวายนี้ ลินเล่แค่ไปดูการต่อสู้ของนักเรียนระดับห้าและระดับหกเป็นครั้งคราว ส่วนเวลาที่เหลือเขาจะฝึกฝนตัวเองอย่างเงียบๆ ความจริงการแข่งขันนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ฆ่าคู่ต่อสู้ แล้วการแข่งขันนี้จะเอาไปสู้จริงๆได้ยังไง เมื่อเขาถูกมัดมือมัดเท้าอย่างนั้น ภายใต้อิทธิพลของเดลินโคเวิร์ต ลินเล่ก็เริ่มมองดูการแข่งขันด้วยความขัดใจ เช่นกัน ลินเล่ หน้าที่ของเจ้าตอนนี้คือฝึกให้หนัก และสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเจ้าเอง สำหรับการสั่งสมประสบการณ์ต่อสู้ เมื่อเจ้ากลายเป็นจอมเวทระดับห้าแล้ว เจ้าจึงค่อยเข้าไปแนวเขาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปหาประสบการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายดู เดลินโคเวิร์ต ชักชวนลินเล่ โรงแรมหัวเดลีโรงแรม และภัตตาคารที่แพงที่สุดภายในสถาบันเอิญ คืนนี้เยลเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพี่น้องในหอหีบออ่าง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ด้วยอาหารหรูในโรงแรมหัวเดลี บนชั้นหนึ่งของโรงแรมหัวเดลี พื้นของโรงแรมขัดเงาราวกับกระจก แถวของบริกรสาวสวยยืนอยู่ที่นั่นด้วยกิริยาสุภาพ พร้อมจะทักทายทันทีที่พบเห็นผู้คน มีบุรุษและสตรีหลายคนอยู่ในชุดนักเรียนที่โรงแรมหัวเดลี่ คนเหล่านั้นสามารถจับจ่ายในที่นี้ได้เป็นเรื่องธรรมดา พวกเขามีฐานะทางบ้านที่ดี อาหารในจานบนโต๊ะอาจมีราคาหลายสิบเหรียญทอง ถ้าลินเล่มาที่นี่ด้วยตัวเอง เขาคงไม่สามารถจ่ายได้เองแน่ๆ การแข่งขันประจำปีจบไปแล้ว และนักเรียนทุกคนที่โรงแรมจะสนทนาถึงเรื่องนั้น คนในที่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น แต่มีอยู่โต๊ะหนึ่ง มีเด็กนั่งอยู่สี่คน แค่คิดถึงเรื่องการแข่งขันประจำปี ข้าหลักหงุดหงิดนักเกือบไปแล้ว เชียวข้าเกือบจะเข้ารอบรองชนะเลิศอยู่แล้ว บางทีข้าอาจเข้าไปเป็นสามสุดยอดก็ได้ เรโนไม่พอใจอย่างมาก เขาเด็กที่สุดในกลุ่มสี่คน และเป็นคนที่มั่นใจในตนเองอย่างที่สุด เยลาหัวเราะ มันน่าอายจริงๆ ข้าคาดไม่ถึงเลยว่าแรนจะได้ที่หนึ่งไปครองในที่สุด จอร์จหัวเราะแต่ไม่พูดอะไร จอร์จเป็นสหายที่น่าคบ และแทบไม่ทำให้ใครขุ่นเคือง แรนน่ะเหรอ ใช่แล้ว ข้าได้ยินว่าพวกเจ้าพูดถึงเขามาก่อน เขาเป็นหนึ่งในนักเรียนใหม่ที่มีความสัมพันธ์ธาตุและความบริสุทธิ์พลังจิตอยู่ในระดับยอดเยี่ยมใช่ไหม ลินเล่จำชื่อของแรนได้ จอร์จหัวเราะและพยักหน้า ถูกแล้ว เป็นเขาเองเขามีพรสวรรค์สูงมาก แม้ก่อนฝึกความบริสุทธิ์ของพลังจิต ก็ถึงระดับของจอมเวทระดับสองแล้ว ทั้งหมดที่เขาทำในปีนี้ แค่สะสมพลังเวทให้เพียงพอเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องยากนักสำหรับบางคนที่มีพลังเวทระดับสองที่จะกลายเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันของเด็กระดับหนึ่ง อาศัยแต่พรสวรรค์ของเขาเพียงอย่างเดียวเองเหรอ เมื่อว่ากันเรื่องพรสวรรค์ เขาสามารถเทียบได้กับอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสถาบันเราดิกซี่หรือเปล่านะ เยลเม้มปาก ข้าออกจะดูแคลนแร่นนะ เขาชนะการแข่งขันของเด็กระดับหนึ่งได้แล้วไง ลินเล่ เจ้ายังไม่เห็นว่าเขามั่นใจขนาดไหน ตอนที่ชนะเลิศ ข้านึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะทำได้ยังไง เมื่อเขาชนะการแข่งขันระดับห้าหรือระดับหกในอนาคต ยิ่งจอมเวทแข็งแกร่งขึ้น ก็ยากจะพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไปได้ นี่คือสาเหตุที่นักเรียนส่วนใหญ่ที่สถาบันเอิญได้เป็นนักเวทระดับสูง ยิ่งระดับชั้นสูงขึ้นเท่าไหร่ การแข่งขันก็ดูเดือดขึ้นเท่านั้น เรโนพยักหน้า เช่นกัน ข้าก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน อัจฉริยะอันดับหนึ่งของโรงเรียนเราดิกซี่เอาชนะการแข่งขันในชั้นระดับสามได้ พอมองดูว่าเขาสงบขนาดไหน ช่างเป็นความแตกต่างที่ห่างไกลของทั้งสอง ยิ่งกว่านั้นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเรานักเรียนระดับหนึ่ง ไม่ใช่แรน ถูกแล้ว ต้องเป็นน้องสามเจ้าไม่ได้เข้าร่วมแข่งขัน ถ้าเจ้าเข้าร่วมนะฮึม เยลคำราม ตามวัยของพวกเขาทั้งสี่คนเริ่มเรียกกันเองว่า น้องรองน้องสาม และอะไรทำนองนั้น เฮ้พวกเจ้าพูดว่าไงนะ ลินเล่และเยลหันไปมองเด็กสี่คนในโรงแรมเดียวกันกำลังเดินลงมาจากชั้นสอง หัวหน้าของพวกเขาเป็นเด็กผมทอง จ้องมาทางกลุ่มลินเล่อย่างเย็นชา เยลพูดเสียงดัง โอแรนนั่นเอง เจ้าได้ยินว่าเรากำลังพูดอะไรด้วยเหรอ ลินเล่อดหัวเราะ เยลไม่กลัวทั้งสวรรค์และนรก แต่ก็ให้ความสำคัญกับหน้าตาตนเอง คือไม่คิดว่าข้าจะได้ยินนะ แรนพูดอย่างเย็นชา เด็กผมน้ำตาลที่อยู่ข้างแรนวาดใส่ เขาพูดว่าโอหัง แรนอย่าไปเสียเวลาคุยกับเจ้า พวกคนไร้ค่านี่เลย เสียเวลาเปล่าเปล่าเรโนเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังมองอะไร ว่าไงเจ้าไม่พอใจที่แพ้การแข่งขันงั้นเหรอ เรโนจ้องเด็กผมน้ำตาลเขาเบะปากดูถูก และเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน เจ้าแค่โชคดีเอาชนะข้าได้แค่ครั้งเดียว ทำไมต้องกวนโมหนักล่ะ เด็กผมน้ำตาลทำหน้ามึนชา จอร์ดยิ้มให้ทุกคน แรนพอเถอะเราผิดเองที่คุยเรื่องเจ้าลืมลืมไปเถอะ เจ้าหุบปากไปเลยจอร์ดนี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า แรนจ้องมองเยล เยลครั้งล่าสุดที่ข้าเห็นเจ้าที่บาร์ไม้หอม มารยาทที่หยิ่งยโสของเจ้าทำให้ข้าหงุดหงิดสุดๆ และตอนนี้เจ้ายังกล้าทำหยิ่งต่อหน้าข้าอีก ถ้าเจ้ามีความสามารถก็มาสู้กับข้าเลย เจ้ามีกึ่นพอจะสู้ได้หรือเปล่า หลังจากพูดจบแรนหัวเราะเยาะเย้ยสองถึงสามครั้ง แม้ว่าเยลจะโกรธมาก แต่เขารู้ว่าเขาไม่แข็งแกร่ง พอจะเป็นคู่ต่อสู้ได้ ทันใดนั้น สายตาหลายคู่ ทั้งโรงแรมเพ่งความสนใจมาที่การวิวาทนี้ นักเรียนระดับสูงหลายคนของสถาบันเอิญยืนขึ้น และจ้องมองนักเรียนทั้งสองกลุ่มด้วยความสงสัย เห็นชัดว่าทั้งสองกลุ่มเป็นแค่เด็กสิบขวบ ข้ารู้จักเจ้าเด็กผมทองนั่นเขาชื่อแรน เขาชนะการแข่งขันประจำปีในระดับหนึ่ง ข้าคาดว่าในอนาคตเขาจะต้องประสบความสำเร็จแน่ เด็กผมน้ำตาลข้างๆเขา ชื่อริกสัน เขาเป็นอันดับสามของนักเรียนระดับหนึ่ง ข้าก็รู้จักเขาว่ากันเรื่องพลัง กลุ่มของแรนแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ของเขา อย่างนี้น่าสนุกแน่ กลุ่มนักเวทระดับห้าและระดับหกทุกคนคุยกันสนุกสนาน เฮฮา ขณะมองดูเด็กทั้งสองกลุ่ม พอเห็นคนอื่นๆ สังเกตเห็นเขา และได้ยินพวกเขายกย่องเขาในฐานะผู้ชนะเลิศการแข่งขันในระดับหนึ่ง หน้าของแรนยิ่งเพิ่มความหยิ่งยโสขึ้น และเขามองดูลินเล่ และคนอื่นอย่างเหยียดหยามยิ่งขึ้น ฮืม แรนจ้องมองโต๊ะที่ลินเล่และคนอื่นๆกำลังนั่งอยู่ น้ำผลไม้เหรอ พวกเจ้ากำลังดื่มน้ำผลไม้นี่นะ โอเยลข้ารู้สึกขายหน้าแทนเจ้าจริงๆ สหาย ทั้งสี่ในหอพักของข้าทุกคนได้ดื่มเหล้าชั้นเลิศฉลองชัย ส่วนพวกเจ้าทำได้แค่ดื่มน้ำผลไม้เหรอเนี่ย พอเห็นว่าแรนไม่ยอมจบลินเล่ขมวดคิ้วทันที แรน เราสี่สหายกำลังดื่มกินกันอยู่ที่นี่ เจ้าออกไปได้แล้ว หน้าของลินเล่จริงจังและเขาจ้องมองคนทั้งสี่ด้วยสายตาจริงจัง ถ้าเขากำลังฝึกฝนอยู่แล้ว ถูกพวกสัตว์เดรัจฉานรบกวน เขาคงจะฆ่าพวกมันทิ้งทันที โอ หมอนี่เองเหรอ ดวงตาของแรนเป็นประกายขณะจ้องมองลินเล่ ทำไมข้าไม่เคยรู้เลยว่าในหอพักของเยลมีคนแบบเจ้าอยู่ด้วย ดวงตาลินเล่ยิ่งดุดันขึ้นไปอีก ด้วยความปราดเปรียวเหมือนกระต่าย ป่าลินเล่พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วเหลือเชื่อ แรนได้แต่เบิกตากว้าง นี่เจ้า ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรลินเล่ก็คว้าคอเสื้อเขา และใช้กำลังยกขึ้นลอยอยู่กลางอากาศ อึก แรนไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาจากลำคอได้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลินเล่จ้องมองแรนอย่างเย็นชา ทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกลัว และรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะถูกฆ่าได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้นลินเล่ก็รู้สึกว่าเลือดมังกรในสายเลือดของเขากำลังเดือดพล่านขณะที่สัญชาตญาณกระหายเลือดเริ่มตื่นขึ้น ลินเล่ขมวดคิ้วและพยายามสงบสติตัวเองลง นี่คือสถาบันเอิญเราจะฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผลไม่ได้ นักเรียนสามคนที่อยู่ใกล้ๆแรนทุกคนตกตะลึงและหวาดกลัวเช่นกัน ไสหัวออกไปซะไปให้พ้น เพียงแค่เหวี่ยงแขนลินเล่ก็โยนแลนลงไปนอนกองกับพื้น ราวกับว่าเขาไม่ต่างอะไรกับกระสอบนุ่นใบหนึ่ง